อาแต่เที่ยวนี้ยังบ่มาเอิ้นนำก้นก็บ่ตอบมาถาม
อืม
เอิ้นจั่งใดก็ย่างเข้าป่าไปเสยก็คิดอยู่ดอกแต่ว่าพ่อก็บ่อยากเว้าว่าพี่น้องเพิ่นได้ซื้อไปแล้วย้านเพิ่นสิว่าแน่เออได้ซื้อได้หาไปแล้วคือมาเว้าจั่งซี้ย้านเพิ่นเสียใจ
อืม
ครับ
เออแต่ว่าตัวนี้ก็บ่ได้ติญาติพี่น้องดอกเนาะเออคือสิ่งที่มันหลุดไปผิดพลาดไปตัวนี้พ่อก็อาจยอมรับผิดเพียงผู้เดียวก็พอ
ครับ
เอองวดนี้ว่าพ่อว่าจั่งใดก็สิแก้มือให้
แก้มือ
อืม
เออแก้มือแท้
ครับ
เพิ่นย่างเต็มหมดในเดินนี่ก็ว่ามีตั้งแต่เพิ่นปูสาด
อืม ครับ
มาเพิ่นก็มานั่งกันทางนี้ก็เต็มไปพุ่น
อืม
แต่แต่เขาก็ดีเด้อในในนิมิตคำขวัญนี่เขาบ่ขึ้นมาสุงสิงกับพ่อเลย
อืม
พ่อนั่นว่ามีแต่ต้นดอกไม้อ้อมไปนี่
ครับ
เที่ยวนี้ล่ะฝันเมื่อคืนวันนี้ว่าเพิ่นเอาคือเก้าอี้หวายนะอันอันแบบเขาเอามาให้วางให้พระขึ้นเทศน์แหมเก้าอี้หวายสูงๆน่ะ
มาก
ที่มันมีอันนี้ม้วนๆทั้งหลังนั่น
อืม
เพิ่นว่ามาคืนคืนไปคืนไปมาคุยกันเบิ่งเออมันเป็นจั่งใดจังว่าเลขงวดนี้มันจังไปห่างแท้มีผู้หนึ่งบัดนี้คนดำใหญ่อู้ไปห่างอีหลีเนาะปู่นี่ว่าซั่นปกติเลขเราสิบ่ห่างปานนี้ถ้าบ่เข้าล่างก็เข้าบนงวดนี้มันไปหมดเทิงล่างเทิงบนบาดแท้ๆมันก็ฮู้อยู่ดอกว่าเพิ่นเว้าว่าจั่งใดมันก็มีสิ่งที่ผิดอยู่แล้วล่ะมื้อนั้นก็เหล้าก็มีมาแม่นบ่นั่น
อืม
แล้วก็ข้าวหมากอ่ามันมันมันก็ส่ำกันกับเหล้าบ่น่าสิเอาขึ้นมาถวายให้ปู่
ครับ
เออเพราะว่าปู่เลาบ่แม่นว่าสิอยู่นำโพนไร่โพนนาเพิ่นถึงขั้นเทพแล้ว
<chuckles> แม่นอยู่ครับอาจารย์
เออ เป็นหยังยังเอามาให้เพิ่นแล้วก็อีกมีฮอดผ้าถอกผ้าถุงว่าซั่นผู้ผู้ใหญ่ๆดำๆน่ะ
อืม
เอามายัดไว้เฮ็ดหยังมายัดใส่นำหน้าศาลปู่เลยแต่บัดนี้ในมีคำขวัญพ่อก็ว่าเพิ่นเว้ามามันถูก
อืม
พอออกมามื้อนั้นผ้าถุงมันเอาก่อก่อไปยัดไว้ในฮ้านปู่เลย
อืม
ครับ
เออมันบ่น่ามาเฮ็ดแล้วทีนี้พ่อก็จั่งได้คิดว่าโอ้ยเนาะคนหวังดีก็มีคนหวังร้ายก็มีตั่วนี้ สิมาเฮ็ดเฮ็ดหยัง อ่าเพิ่นให้ไปเนี่ยเพิ่นก็บ่ได้ปิดได้บัง เออบอกเพิ่นให้จั่งใดพ่อก็บอกไปตามปู่เพิ่นบอกก็บ่เคยปิดเคยบังนอกจากผู้ใดสิซื้อน้อยซื้อหลายตัวนั้นมันก็อยู่นำบุญบารมีเฮา ผู้ใดเพิ่นมีทุนหลายเพิ่นก็ได้หลาย เออผู้ทุนน้อยก็ได้น้อย เออบ่ว่าแต่ต่างถิ่นต่างจังหวัดเอาโลดเพิ่นโทรมาลางคนก็โอ้ยเป็นหยังบุญบารมีพ่ออยู่ เออไปหารับจ้างรับบาย
เอาล่ะเพิ่นเจ้าก็ออกมา
เออไปรับจ้างรับบายกันลางเที่ยก็เงินค่าเช่าห้องก็บ่หาบ่ทัน นี่เป็นหยังบุญอยู่เด้นี่ได้โชคนำมีพ่อได้ไปจ่ายค่าห้องค่าน้ำค่าไฟ อ่าก็ถือว่าบุญบารมีอยู่เด้อพ่อเอ้ย อ่าโทรมาเด็กวันใดก็โทรมาให้กำลังใจ เออมันเฮ็ดจั่งใดล่ะซอยลูกซอยหลานไปได้หลายงวดอยู่ดอกพอ มันก็ธรรมดาล่ะมันได้หลุดได้พลาดไปก็บ่เป็นหยังเออบ่เสียใจ
อืม
เออให้กำลังใจพ่อสู้ต่อเด้อพ่อเด้อ
ยิบนั่นยิบนี่
เออโทรมาแซวอยู่เมื่อคืนก็ได้
ครับกำลังใจหลายเนาะ
เออแต่พ่อก็เลยว่าพ่อก็ถามว่าพ่อเสียใจบ่ที่เลขมันได้หลุดไปนี่มันห่างแฮงปกติมันสิบ่เป็นจังซั่นเลขปู่น่ะ
ครับ
เอออย่างอย่างอย่างบ่ขึ้นก็ลง บนเป็นล่างล่างเป็นบนอย่างเก่งก็แต้มสลับซับแต้มกันอยู่ซั่นเอง อาแต่เที่ยวนี้ยังบ่มาเอิ้นนำก้นก็บ่ตอบมาถาม
อืม
เอิ้นจั่งใดก็ย่างเข้าป่าไปเสย ก็คิดอยู่ดอกแต่ว่าพ่อก็บ่อยากเว้าว่าพี่น้องเพิ่นได้ซื้อไปแล้วย้านเพิ่นสิว่าแน่ เออได้ซื้อได้หาไปแล้วคือมาเว้าจั่งซี้ย้านเพิ่นเสียใจ
อืม
ครับ
เออแต่ว่าตัวนี้ก็บ่ได้ติญาติพี่น้องดอกเนาะเออคือ สิ่งที่มัน หลุดไปผิดพลาดไปตัวนี้พ่อก็ อ่ายอมรับผิดเพียงผู้เดียวก็พอ
ครับ
เอองวดนี้ว่าพ่อว่าจั่งใดก็สิแก้มือให้
แก้มือ
อืม
เออแก้มือแท้
ครับ
เพราะว่าได้มาเว้ามาประชุมกันบัดนี้ เอิ้น พ่อขึ้นนั่งเทิงเก้าอี้หวายเว้ยฮ้ายกว่าเฮาเป็นคนใหญ่ บัดนี้เขาก็มาเขาบ่สุงสิงดอกเขานั่งเต็มหมดเลย
อืม
เออบัดนี้เขาเว้ากันเขาว่างวดนี้เฮ็ดให้มันดีๆเด้อเฮ็ดอีหยังก็ให้มันไปนำกันซะลองซองกัน สิซอยมันบ่เขาว่า
อืม
แต่ว่าปู่นี่นั่งสังเกตว่านั่งในเก้าอี้สี่เหลี่ยมอยู่ เก้าอี้แบบเขานั่ง คนเจ๊กเขานั่งอะนะหันไปหันมาได้น่ะ
อืม
ครับ
แต่ว่าก็ใส่ผ้าชุดเก่าอยู่จะได้เอามาหาให้เปลี่ยนให้เราอยู่ดอก
อืม
พ้อกันยามใดก็ผ้าเพิ่นนุ่งผ้าเพิ่นถือก็ดำดำเก่าเป็นจุดเป็นจุดอยู่คืออันอีหยังถูกเนี่ย จะได้เอาออกมาอยู่ดอกลูกหลานเอามาก็ลืมมันยากก็มื้อใดก็ว่าได้สิเอามามื้อวานก็เว้าอยู่ก็บ่ได้เอามาให้ที่นี่มามื้อคืนนี่ล่ะเขาเอิ้นกันมาประชุม
อืม
ว่าจั่งใดสิซอยมันบ่ก็แล้วแต่หมู่มึง
อืม
ปู่นี่ได้ว่า
อ๋อครับ
เออเป็นคนบ่ปากดอกแต่เพิ่นบอกว่าแล้วแต่หมู่มึงหมู่มึงสิซอยเขาบ่ล่ะเอาหมู่มึงได้ได้รับปากกับกูหมดซุคนใดว่าสิซอยลูกซอยหลานให้ได้ครบสิบเก้างวดนั่น
อ๋อ
เออแต่ว่ามันสิบเก้างวดเนี่ยมันหลุดไปซะจักงวดหรือสองงวดก็ถือว่า
เป็นเรื่องปกติครับอาจารย์
เออบ่เป็นหยังเออมันเหลืออีกตั้งสิบงวดเพิ่นก็ว่าจั่งซั้นซ้ำบ่หนำมาด่ามาด่าเฮาอีกเดะ
ครับ
อืม
เออมาด่าพ่อน่ะ
ครับ
มึงคือนั่งโศกเศร้าแด่เลขบ่ถูกงวดเดียวมึงก็เสียใจแรงแท้บ่
อืม
มึงอย่าไปผูกคอตายเด้อเพิ่นว่าโอ้เว้าก็เว้าจั่งซี้เว้ยฮู้เมียขึ้นยามเช้าใจบ่ดีแล้วเว้ยมึงอย่าไปผูกคอตายเด้อเพิ่นว่ามามานี่พุ่นเขาซอยเนี่ยซอยหยังนี่ไปกินนำเขาบ่ผมบ่กินครับผมบ่ใคร่มักปานใดว่าหมู่เขากันย่างกินกันแซวพวกห่มขาวถือขาวนี่นี่ผู้หญิงก็หลายบัดนี้ก็เว้ากับเพิ่นมึงมึงมึงบ่ต้องย้านเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นเว้าค่อยๆปู่น่ะกูสิบอกมึงมึงจำได้บ่
อืม
เออได้แต่ว่านี่ล่ะพ่อก็รู้อยู่ดอกว่าเพิ่นบอกอยู่แต่ว่าก็บ่ทันเว้า
<chuckles> บ่ทันเอา
เออเพราะว่าเลาว่ามันก็ยังหลายมื้อนำนะ
ครับ
เออปัญหามันเขียนมันเปลี่ยนอีกแต่ว่าคันเว้าเรื่องอย่างหนึ่งในนิมิตคำฝันเนี่ยเลาเว้ามาเว้าให้พี่น้องผู้ใดฟังเขาก็สิบ่ว่านำอีกเด้
อืม
มันยังจะมาวนเวียนวนเวียนอยู่แต่ดอกเก่านี่แท้
เว้าไปเว้ามา
เออแต่เราเว้าให้ให้เป็นในแนวคำฝันบ่นี่ก็บ่แม่นว่าเว้าเราให้เป็นใบ้เป็นอิหยังดอกบ่ได้ให้แปลบ่ได้ให้ใบ้ปัญหาอิหยัง
ครับ
ครับ
เออก็เอาเงินให้เลยแหล้ว
อืม
นี่นี่มึงมึงถ้าเอาเดี๋ยวนี้กูสิเอาให้มึงมึงก็ถ้าเอาไปเพราะนั้นว่าได้เอาเชิงเชิงผ้าเข้ามานี่ล่ะนี่ห่อเอานี่ห่อไปบ่ได้มัดจั่งซี้ดอกว่าเอาบิดๆแล้วก็มัดมานี่
อืม
ย่างไปฮอดพู้นพู้นเลาะเรือนเขาพู้นบัดว่าหมาเขาแล่นออกมาผัดว่าสิเปิดเบิ่งหั้นล่ะอยากเบิ่ง
อืม
บัดหมาเขาแล่นออกมาในคำฝันน่ะบัดย่างล่วงไปหมาเซาเห่าก็จั่งได้ไปยืนอวยหน้าเข้าคันรั้วเปิดเบิ่งอยู่
ครับ อืม
แต่มันสิเป็นจั่งใด
อื
วันนี้ก็ว่าเราคือสิดีขึ้น เว้าเราก็ส่งมีหน้ายิ้มหน้าหัวได้นั่งเว้ากันแน่ ก็บอกว่าอันใดสิ่งใดที่ลูกเต้าเล่าหลานได้เฮ็ดหยังผิดพลาดไปเด้อปู่เด้อ อาหาบางครั้งบางเที่ยลูกเต้าเล่าหลานก็บางคนก็สิบ่เข้าอกเข้าใจ หรือว่าได้เฮ็ดหยังผิดพลาดไปล่วงเกินไปสิ่งใดก็ดี อาผู้ข้าก็ขอรับผิดเพียงผู้เดียวซะ อาหาบางครั้งบางเที่ยผู้ข้าเว้านั่นเว้านี่ไปก็ ขอโทษขออภัยให้ผู้ข้าเด้อ นะงวดที่ฮอดที่ถึงก็ให้เพิ่นให้ได้ เพิ่นบัดนี้เพิ่นเว้าจั่งใดก็พอสิมีความมั่นใจ ก็ผิดงวดเดียวนี่บ่ได้บ่หมู่มึงคือคิด โพดแท้
อืม
โอ้ยคันมึงคิดหลายมึงไปผูกคอตายซะ ว่าคันมาแซงคนเขา มานี่ ตัวนี้ในนิมิตคำขวัญเนี่ย
ครับ
พอได้ไปแก่เบิ่งเงิน เพิ่นบอกว่าตัวนี้มั่นใจแต่ว่ามันมันเพิ่นบ่ได้ให้ครบสามนี่แหล้วก็
โอ้
อ่าเงินตัวนี้มึงเก็บไว้ให้ดีมึงเดี๋ยวไปแลกอีหยังกินหม่องใดก็ได้หมด
โอ้
เออได้เลยเขาเอามันคือเก่าเดี๋ยวปูเก่าเขาก็เอา
ครับ
เออไปแลกหม่องเก่าๆนั่นล่ะ
อืม
เขาหูอยู่ดอก ตัวนี้ในนิมิตคำขวัญพอมื้อคืนนี่ล่ะ เออพอไปแก่ออกเบิ่งเพิ่นเฮ็ดหมายเลขให้
โอ้
อัด คือเขาเฮ็ดบัตรประชาชนคือเที่ยวที่ว่ามึงไปซื้อโทรศัพท์นั่นน่ะ
อืม
เออมาเฮ็ดให้พ่ออีกแล้ว มึงสิเอาไปเฮ็ดอีหยังหม่องใดก็ได้ รับรองว่ามึงบ่อึดกิน คันมึงหิวไปยืนหม่องใดเขาก็เอา
โอ้
เปิดเฮ็ดในบัตรหมายเลขบัตรตัวนี้ในนิมิตคำขวัญเนาะให้ในแนวทางคำขวัญนี้บ่แม่นว่าพอให้ให้ให้หวยได้
ครับ ครับอาจารย์ครับ
เออ ก็ให้เป็นแนวทาง
ครับ
เออจำมันสิมาอย่างใดเพิ่นก็บอกว่ามันก็ยังเหลือหลายมือตัวนี้คือเพิ่นเฮ็ดเป็นบัตรให้
ครับ
ให้พ่อน่ะไปหาแลกของกินได้เอาเก็บไว้ให้ดีอย่าเอาไปทิ่ม
อืม
บัตรหกสิบสี่
อืม
ด้านหนึ่งมันมีสี่สิบหก โตบางใหญ่เมืองเกิง
โอ
สิ้ว่าอย่างใดตัวนี้คือในนิมิตคำขวัญพอเมื่อคืนนี่
ครับ
บัดนี้เพิ่นเรายืนให้พอแล้วหมู่ห่มขาวถือขาวน้ำหนี เฮ้ออกมามาจับแขนพอยก
อืม
ยก ทะโยทะโยบัดนี้หูเมียสะเดิดขึ้นเลย
ครับ
นั่นล่ะพ่อก็เลยมีความมั่นใจ ว่าได้เว้าได้คุยกับเพิ่นคือเพิ่นสิต้องมีหยัง คิดเพิ่นอยู่ดอก เพิ่นจังหนีไปมื้อนั้น มื้อคืนได้นั่งเว้ากัน คันกูให้อีหยังมึงมึงก็เอาโลดมึงหมู่มึงอย่าลำไรก็พอ
อืม
นั่นน่ะ ตอนนี้บ่แม่นว่าพ่อให้เลขให้เบอร์ใด เออ ก็ดีบ่ดีก็คือมันสิจังใดก็บ่ฮู้ใด หรืออาจเล่าโมโหเหมือนแรงเล่าไว้นี่มีคำฝันอีกก็ ออกได้สองมือก็ปล่อยมันไปอีกก็ได้อยู่ได้ เนาะหาลางเดียวมันอดบ่ได้ เออ อันมองหาลังมองก็ว่าโอ้ยเนาะไปใกล้เสียดเลขเขาซ้ำแต้มเดียวกันพัดว่า มันสิเอาแบบนี้ว่าปล่อยมันไปก่อนหมู่สบอง อันนี้พ่อก็เว้าเล่นซื่อๆดอก
เอาไว้เจ๊
ก็เอาตามในนิมิตคำฝันพ่อนั่นล่ะคือเพิ่นให้จังซั่น
เอาไว้เจ๊ทับเขาเนี่ย
เออถ้าเอาไว้เสียทับเนาะแต้มเดียวเฮาก็กินได้เด้
ครับ กินได้แล้ว
เออหมู่เขาหลบให้
ก็ลบ
แม่น
จังได้ก็ต้องลบ
<laughs> แต่ว่าก็ลองๆเบิ่งหั่นล่ะอืมคือบ่าวศักดิ์ก็ลองเบิ่งเลย ประจำบอกประจำวันไปซั่น
อืม
บ่แน่ใด
แม่นครับ
เพราะว่าเราให้เอาห่อใส่ผ้าไปเว้ย
ครับ
ไปไปแหลกบ่พอ
เพิ่นให้เอาไปแลกเออไปแลกเขากินเด้อเพิ่นว่า
เอาไปแหลกได้ก็ได้แม่นบ่
แต่เพิ่นเว้านี่เพิ่นบ่ได้ว่าลูกว่าหยังเด้เว้ามีแต่กูมึงเลยเด้
อืม
เออหมูมึงเอาไปมึงเอาไปแลกกินหม้องใดก็บ่อึดดอกเออเออยื่นให้เขาเขาให้มึงกินทั้งนั้น
ล่าง
แต่ว่าพ่อเองคันสิว่าเรา มักบ่คันแม่นว่ายังพอเล่นเลขเล่นหวยจังซี้ พ่อก็ว่าเราให้มาจังซี่มันยังสิมาอยู่ตอนนี้พ่อก็บ่ซื้อคือเก่าหั่นล่ะ
งวดนี้ผมก็
เออโทษเด้อปู่ให้ยังไดลูกก็ซื้อคือเก่าล่ะปู่อย่าว่าฝืนใด
แต่ว่าไปแหลกบ่
ตัวนี้เว้าเว้าว่าเลี้ยงผู้ขาเองนั่นมันมันคือบ่ใครมาปู่มันสิมาอยู่ใจจังซี่
รู้ว่ามักนี่แหละมันสิยาก
อืมแต่จังไดก็ได้อีก
โอ้
ได้
ครับ
เราบอกว่าอย่าเรื่องมาก เอานำปู่ตั่ว
อืม เออ ก็แนวเพิ่นเฮกันดึงๆเนาะมาจับแขนหมู่เฮาเฮบัดนี้เห็นซุ่มหนึ่งกำลังย่างมานี่พ่อเพิ่นว่าพ่ออยากอายเขาเพิ่นดึงดึงมือเขาออกสิเอามือลงอะนะอยากอายเขา
โอ้
ว่าอยากสิมาจับกันโหเห็นอีหยัง
ครับ
บัดนี้เพิ่นก็ ว่าพ่อได้ลงไปฮอดนี่เพิ่นก็เมียนถงยามเพิ่น
เดี๋ยวเล่า
ยามไปยืนอยู่นี่
ให้อยู่คือเก่าอยู่
ไปไปมึงเก็บไว้ให้ดีเด้อ
อืม
มานี่ก็ว่าได้มั่นใจเพิ่นว่าไง ในรถคันเขาให้มึงมาน่ะ
โอ้
ที่ว่าอย่างนี้
ตรงกัน
รถเขาคันคันเขาให้มึงน่ะ
อืม
รถมึงน่ะ พ่อก็ยังบ่ทันรู้ว่าตัวใดได้รถเพิ่นให้มา
<laughs>
<laughs> ก็ลองลองเบิ่งหั่นแหละประจำวันบ่แม่น
ครับ
เฮาก็จังค่อยไปว่ามันตัวใหญ่ พ่อย่านได้พ่อได้ ไอ้ขอปู ปล่อยก่อนหมู่อยู่
อืม
มัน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 เป็นอีหลีใด ตัวนี้บ่แม่นว่าพ่อพะโนเว้าได้
ครับ
มันคันมันงวดใดมันเป็นเพิ่นพาหงุดหงิดในหมวกในใจเนี่ยมันมันอดบ่ได้เลย
อืม
แม่นสิว่าบ่ให้เว้าเพิ่นก็มันเป็นคือมีคนมา เอาอีหยังมาใส่หัวอยู่บ่เช้านี่แหมคือยังเพิ่นเอาหมวกกันน็อกใหญ่ๆมาใส่ก็ดึงขึ้นดึงลงอยู่นี่
อืม
เออมันเป็น อันล่ะในนิมิตคำขวัญพอตะหลังเลขออกมาเมื่อคืนก็จังที่พ่อบอกไปนั่นล่ะเนาะ เออถึงว่าลูกเต้าเล่าหลาน เอฟ ซี ทุกท่านก็อยู่ต่างถิ่นต่างหม่องก็ดี อ่าก็บ่มีผู้ใดดอกเนาะว่าอยากให้มันหลุดมันพลาดเนาะ
ครับ
อ่าเดี๋ยวนี้มันก็มีอุปสรรคแน่อ่าหลายๆอย่างอยู่ดอก อ่าบางครั้งบางคนก็เอานั่นเอานี่มาให้ปู่ก็เอามาบ่ถูกหม่องถูกแนวมันอ่าคือสิผิดตัวนี้ล่ะอ่าทีนี้เพิ่นก็ได้เว้าได้คุยกันแล้วเมื่อคืน พ่อก็ว่าเออเที่ยหน้าเที่ยหลังถ้าพวกจังซี่มาก็บ่ต้องให้มันเอามาดอกสิ่งที่บ่ดี อ่าก็คือได้มาถามเพิ่นนั่นว่ามีคนเอาเหล้าขาวมาให้ปู่บ่มีอีหลี
มีอยู่กับเห็นอยู่กับอาจารย์
อ่า นั่นล่ะผู้ใดล่ะจังไร ยังว่าเพิ่นบ่มา
นี่กับบ้านนู่น
อ่าเพิ่นบอกว่าของอยู่ของกินนั่นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเที่ยวหน้าที่จัดการเอง
ของอยู่ของกินเพิ่นวางสิเด้อ
ยอมรับอยู่
เพิ่นว่าถ้าสิเอาข้าวเอาน้ำมาให้เพิ่นกินนั่น
จัดการเองเพราะว่าเพราะว่าบ่เห็น
ถ้าบ่มีของกับอีหลีก็ให้เอาข้าวกับกล้วย
บ่เห็น เฮาบ่เห็นแต่เฮาเห็นเฮา
อืม
อ่า
จัดการเองตัว
ถ้าบ่มีของกินอีหลี
เข้ามาก็ไม่
ให้เอาข้าวกับกล้วยมาเด้อ
มาก็ที่แล้ว
ครับ
เออ
อืม
มึงบ่จำเป็นต้องหาปลาดอก
โอ
เอาข้าวกับกล้วยมากับพ่อ
้
เอาเว้าแล้วเว้าอีกเด้เมื่อคืนนี่
อืม
มาที่นี่ก็คือมันก็มีหลายๆหม่องหลายๆบอนอยู่
มา
ระดับเกจิเพิ่นคือกัน อาอายุแปดสิบเก้าสิบกว่า แต่ก่อนเพิ่นเคยให้โชคให้ลาภญาติโยมสร้างศาลาสร้างโบสถ์แล้วเป็นหลัง
อืม ครับ
ที่นี่มันดังหลายเพิ่นก็ว่าเพิ่น พ้ออุปสรรคจังซี่ล่ะ อาที่นี่เพิ่นได้เบิ่งได้แนมเพิ่นก็ว่าเพิ่นมีตนพอ เออเพิ่นเลยโทรมาคุยนำเพิ่นก็ว่าเออคันว่างแขกก็สิเว้านำแน่ อ่าเราก็เบิ่งให้เราก็นั่งอยู่พุ่นเราก็ฮู้คือกัน
โอ้
อ่าว่ามีสิ่งใดที่บ่ดีมีพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าเขามาเฮ็ดหยังเขาก็ฮู้คือกัน
โอ้
นี่เราก็บอกให้พ่อนี่ว่า ให้พ่อแมวเนี่ย ไปทำพิธีนั่งแล้วก็ไปสวดถอนออกให้เพิ่นในเด้อ
อืม
อ่าเขามาเฮ็ดหยังไว้แล้วล่ะ เพิ่นว่าจั่งซั้น
ครับ
เพิ่นก็บอกเออถ้ามันเพิ่นบอกฮอดเพิ่นเป็นห่วงพอทำใดอายุเก้าสิบเจ็ดปี
โอ
เดี๋ยวนี้เราอ้ยู่ในถ้ำเออเราก็ได้ออ้กจากมาให้คนฮู้แสดงตัวให้คนฮู้สองปีแล้ว
โอ โอ้
อ่าเราว่าเราเป็นห่วงเราบอกฮอดผู้ใดสิคิดบ่ดีบ่ร้ายถ้ามันสิมาเฮ็ดอีหยังเราบอกฮอดหวานฮอดยามาไว้หมดล่ะ
อืม
เออเอามาหามาไว้แน่แล้วว่า
อืม
ถึงบ่มีหยังผิดปกติก็ไปเอาเอามาต้มให้กินมื้อละครึ่งแก้วเช้าแลงก็ยัง้ดีแต่ว่าก็จำไว้ก็บ่ทันได้ไปหาบ่ทันได้ไปเฮ็ดเราก็ว่ามันผิดนั่นล่ะบางทีเราทวงมาเราว่าผู้ใดเอาอีหยังเราเป็นยัดไว้หน้าศาล
โอ
อืม
พอหยังมาเบิ่งกับแม่นอีหลีนั่นล่ะร่างทรงมาจากไสที่หมู่เพิ่นว่าน่ะ
ครับ
เอาผ้าถุงสองผืนมายัดไว้นั่นอีหลี
อืม
ยัดเข้าไปจนถึงตักปู่
ครับ
มันบ่สมควรบัดยามเฮาบ่มาเฮ็ดบ่ได้นั่นได้นี่ขึ้นก็บ่มีคนมาฮู้มาเห็นนี่มื้อใดมื้อเลขสิออกนี่ก็มาอีกตัวน่ะมาผัวเมียใส่ชุดขาวมา
โอ้
มาเพิ่นสิลวงขึ้นมานี่เสี่ยวลุงออกขี่มอไซค์ออกมาเพิ่นมาถามเราว่าเจ้าฮู้บ่ว่าจานแมวกับปูนี่ผู้ใดเกิดก่อนเราก็ตอบเลยแล้วเราบอกว่าปูตัวเกิดก่อนจานแมวเกิดที่หลังดีเนาะว่าซั่นสิได้มาขอพึ่งบารมีเราบ่
ครับ
เพิ่นสิว่าบ่เพิ่นสิมาขออยู่นี่
อืม
ว่าเพิ่นสิมาขอนั่งสมาธิขอพึ่งบุญบารมีปู่
ครับ
เราว่าบ่ได้ดอกชาวบ้านเพิ่นสิว่าที่เพิ่นสักการะบูชาเพราะเราว่าบ่ได้เราว่าเพิ่นบ่ให้เฮ็ดจะไปเฮ็ดหยังเด้อมันก็คือบ่พอใจมันก็ย่างลงมันก็ขึ้นรถไป
อืม
มันมาจั่งใดมาทุกบอกทุกก่อนนั่นล่ะก็มีเท่านั้นล่ะหลังจากหวยออกที่เพิ่นไปนิมิตคำขวัญพอก็พอสิอุ่นใจนั่นเพราะว่าเพิ่นได้เอิ้นกันออกมาประชุมหมด
อืม
เออเขาก็ได้เว้าขึ้นพร้อมกันก็สิซอยเหลือมันบ่เขาก็ถิ่มมาให้เราเขาก็ว่าแล้วแต่พอติพอตัดสินจั่งใดก็จั่งซั้นติเขาก็เว้าขึ้นพร้อมกันให้มันบ่ซอยมันบ่เออซอยซอยเขาว่ามานี่นำมานำเอาว่าพอว่าสิบ่เว้าดอกอ่ามีหลวงปู่อีกองค์หนึ่งเฒ่าๆหลังกลมๆ
อืม
ซี้บอกพระพระนี่องค์ใหญ่เด้
อืม
พอแนมไปนี่เพิ่นสินอนเอาหัวเอียงๆเฉียงๆไปจั่งซี้
อืม
บาดนี้เพราะว่าคนดำๆใหญ่ๆนั่น เอาคือเอามือไปกดลงเฮ็ดหยังว่าสิให้เขา หลวงพ่อนั่นย่างไปเอามือไปกดกดกดพระก็คอยจมลงในดิน้
โอ
เพิ่นก็เอามือลูบไว้
ครับ
คือไปกดลงเฮ็ดหยังย่านเขามาเอาก่อนมัน
อืม
ย่านมันบ่มาเอาง่ายเขาสิผู้อื่นสิมาเห็นว่าซั่น
ครับ
อืมพ่อก็ฮู้อยู่อยู่หม้องใดก็บ่บอกบ่ปากดอกสร้างเพิ่นเถาะเออถ้าเพิ่นให้อีหลีก็ขึ้นมาตั้งโคโลก็จังสิไปเอาเหล้าขึ้นมาไว้สักการะบูชา
โอ้
เออย่านว่ามันเกิดเป็นความโลภอิหยังจังซี้นะพอคิดไปจั่งซั้น
ครับ
เออก็บ่อยากไปแตะไปต้องเพิ่นคันเฮาสิไปขุดไปไง่ขึ้นก็มันบ่คือ พอมั่นใจในคำเขามาตกลงกันประชุมกันนี่ล่ะเขาว่าซอยซอยนี่ก็คือเขาก็สิให้ต่อไปแล้ววะในนิมิตคำฝันเนาะ
ครับ
อ่าที่นี่ปู่เพิ่นก็เลยว่าตกลงกันได้แล้วเขาก็ย่างแยกกันไปพุ่นแซวมีแต่ห่มขาวถือขาวบัดนี้เพิ่นก็ยังได้นั่งอวยหน้ามาทางอวยหลังเฉียงไปหาเพิ่นมาจกถงเพิ่นก็ดำๆดอกเอานี่มึงเอาบัตรนี่ไปไว้นี่มึงเอาไปมึงอยากมึงหิวอีหยังไปยื่นกินเลยไปยื่นหม้องใดก็ได้แต่ว่าทางที่ดีให้มึงไปยื่นหม้องเก่าหม้องเคยไปเอานั่นดีกว่า
ครับ
เออไปฮอดเขาบ่เบิ่งดอกเขาบ่ถามดอกเขาฮู้แล้วเขาให้เลยล่ะเพิ่นว่า
อืม
ก็ได้เอาใส่นี่ยังว่าเอาว่าเขามานี่รับเอาเพิ่นเอาใส่ก็ได้บิดๆแล้วก็ได้ห่อไป
โอ
ไปฮ้อดนั่นว่าสิไปยืนเบิ่งนั่นในนิมิตคำฝันก็อยากเบิ่งแฮงแล้วเนาะอยากฮู้ว่ามันเป็นอิหยัง
ครับ
บัดนี้ว่าล่วงไปเหยียบฮอดหม้องเขากองขี้แกบดำๆนั่นแหละไปอวยหน้าเขาหั่นเปิดเบิ่งข้างในมันก็บ่มีหยังมันก็เป็นคือบัตรประชาชนเฮานี่
ครับ
เออแต่เพิ่นบอกให้เอาไปแลกนี่พ่อเบิ่งแล้วมันมีหมายเลขด้านหนึ่งมันหกสิบสี่
โอ้ หกสิบสี่
ด้านหนึ่งมันสี่สิบหกมันเป็นเลขกลับกัน
อืม
เออเอาด้านใดแลกกินก็ได้
โอ้
เพิ่นว่าแต่ว่าทางที่ดีนั่นให้เอาด้านหกสิบสี่นี่ดีกว่าเขาเขาจำได้หลายหรอกเพิ่นว่า
โอ้
นั่นล่ะบัดพ่อย่างไว้ก็ว่าสิฮอดประตูออกเพิ่นก็ว่ามึงไปเบิ่งเอาในรถมึงคันเขาให้น่ะ
โอ้
จักเพิ่นสิให้ในแนวคำฝันหรือในนิมิตคำฝันพ่อก็บ่ฮู้ได้แต่ว่าเพิ่นให้เห็นจั่งซั้น
ครับ
เออตัวนี้อย่าว่าพ่อปล่อยเลขปล่อยเบอร์บ่ทันว่าปล่อยเลขปล่อยเบอร์ใดอ่าคือมันใน นิมิตคำขวัญพอ
ครับ
อ่าเพิ่นได้เอาสลากนั่นให้ไปแลกนั่นแลกนี่กินเออมันก็มีหมายเลขจังซั่นเนาะ
ครับ
อ่าพ่อก็ได้บอกออกไปว่าตามนิมิตคำขวัญมันเห็นจังซั่นก็เว้าให้อ่าลูกเต้าเล่าหลาน เอฟ ซี ทุกท่านได้ฟังได้เบิ่งอ่าบางคนก็โทรมาแซวล่ะย้านอีพ่อหยุดอ่าว่าย้านพ่อน้อยใจเออพ่อเองถามว่าน้อยใจบ่พ่อก็บ่น้อยใจดอกเพราะว่าพ่อก็ถือว่าได้ซอยพี่น้องมากอะมันหกงวดเจ็ดงวดซ้อนแล้วเนาะ
แม่นครับ
อ่าก็ถือว่ามันหลุดมันพลาดไปก็เป็นธรรมดาแหละเนาะ
ครับผม
อ่างวดเดียวอ่างวดที่มาก็ให้พี่น้องทุกหม่องทุกคนอาจังเบิ่งเอาใหม่เนาะรอจากปากปู่อีก
ครับ
เอ่อก็คือสิได้กินได้อยากอยู่ดอกประซุ่มกันอย่างดีแล้วเมื่อคืนอาจารย์ก็ให้พี่น้องทุกหม่องทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญอ่างวดที่ฮอดที่ถึงก็ให้โชคให้มานกันอ่าบ่ว่าแต่สิเป็น
ครับ
เอฟ ซี ของอำพล Channel ก็ดีหรือว่าบ่าวศักดิ์เนาะอ่าก็จะมีหยังติดอกติดใจหรือว่าผู้ใดมักก็ให้กดไลค์กดแชร์ติดตามให้เพิ่นไปอ่าบ่มักก็บ่เป็นหยังเนาะให้ผ่านไป
ครับ
อ่าที่นี่พ่อก็บ่ได้ชักได้ชวนให้ญาติพี่น้องมางมงายอ่าทางการพนันเด้อ่าแต่ว่าปู่เพิ่นก็บอกว่าอ่าผู้ใดบ่อยากได้มันบ่มางมงายก็สร้างมันเพิ่นผัดว่าอยู่บ่เซานั่นล่ะอ่าเจ้านี่แต่พ่อเองบ่ว่าเด้ออ่าถ้าผู้ใดว่าพ่อเว้าผิดก็ให้มาถามปู่เด้อ <laughs> อ่าถ้าสิ่งใดที่พ่อได้เฮ็ดหยังผิดพลาดไปอ่าหรือว่าเว้าหยังล่วงเกินไปรุนแรงไปตัวนี้พ่อเองขอโทษขออภัยอ่ารับผิดแต่เพียงผู้เดียวเด้ออ่าถ้าว่ามันผิดมันพลาดไปพ่อก็บ่อยากให้มันผิดมันพลาดดอกก็อยากให้ลูกเต้าเล่าหลานอยากให้
ครับ
เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบ่อนอ่าได้กินได้ใช้ทุกคนนั่นล่ะเนาะอ่าพ่อก็สู้ให้จนสุดความสามารถเด้อ่าคำที่ว่าเมตตาสงสารพ่อนี่มีบ่ก็มีเอ่อ เอฟ ซี ทุกหม่องที่ตนอ่าเมียปานใดก็อดสาฝืนมาเฮ็ดให้อยากให้ลูกให้หลานอยากให้พี่น้องได้กินได้อยากอ่าที่นี่ก็ถือว่าเพิ่นก็ได้ซอยมาหลายงวดพอสมควรอยู่ดอกมันผิดมันพลาดไปงวดเดียวก็อ่ายกโทษให้พออ่างวดนี้พ่อก็สิพยายามเอาให้เต็มที่ล่ะอาจังใดก็สิได้ฝึกได้ซ้อมอยู่ดอกอืมมันสิแพ้นอกเขาอีกอ่างวดที่ฮอดจังใดก็ต้องเอาให้ได้เนาะเอาให้ลูกให้หลานทุกหม่องทุกบ่อนก็มีแต่ความสุขความเจริญงวดที่ฮอดที่ถึงก็ให้อ่าบุญญาบารมีของปู่ขาวก็ดีอ่านำไปปกป้องรักษาเพิ่นเด้อบัดนี้ทำมาหากินก็ให้เจริญเจริญให้รวยรวยเด้อบัดนี้เอาสา
สาธุสาธุ
ธุสาธุ
สาธุสาธุ ครับ